รายได้กามินหลายสิบล้านบาทซึ่งเป็นรายได้บุคคลต่างด้าวเธอจ่ายภาษีครบหรือเปล่าดังนั้นแน็กชาลีอาจจะเป็นผู้รับความเสี่ยงแทนกามินเพราะกามินกลับประเทศเกาหลีและอาจจะไม่กลับมาอีกแล้วพอได้เงินปั๊บกามินตัดสินใจบินกลับเกาหลีทันทีโดยไม่สนใจแน็กชาลีซึ่งรับปากลูกค้าในประเทศไทยอีกหลายงานต้องเป็นฝ่ายแบกรับปัญหาการผิดสัญญากับลูกค้าทั้งหมดอยู่คนเดียวนี่คือน้ำใจของผู้หญิงเกาหลีให้จำเอาไว้ท่านผู้ชมนอกจากนั้นยังมีข่าวด้วยว่ากามินจะเซ็นสัญญากับบริษัทเอเจนซี่เกาหลีแห่งหนึ่งที่จะนำอินฟลูเอนเซอร์เกาหลีมาหารายได้ดูดเงินไทยแบบกามินอีกด้วยท่านผู้ชมเห็นไหมว่าคนไทยแม่งโง่จริงๆเลิกโง่ได้แล้วประเด็นนี้ทำให้แน็กชาลีรู้สึกว่าผู้หญิงโนเนมคนนี้ที่ตัวเองกับทีมงานรักและหวังให้ลืมตาอ้าปากได้จ่ายเงินจ่ายทองเองทุกอย่างหางานให้จนกามินมีฐานะการเงินที่มั่นคงอยู่ไปได้ตลอดชีวิตแต่กลับไปอยู่ในมือธุรกิจเอเจนซี่เกาหลีคนอื่นโดยไม่สนใจแน็กชาลีและทีมงานเลย